แล้วก็ดีใจมากมปกติเห็นแปว่าแบรนด์เป็นแฟชั่นสำหรับผู้หญิงแล้วก็ปีน mm mm ี้ก็มีของผู้ชายมาด้วยครับผมก็เป็นลายของผู้ชายแล้วก็มีของเยอะมากครับผมแล้วก็เป็นของที่เรารู้สึกว่ามันมีความโมเดิร์นยูนิเซ็กซ์ด้วยในตัวแล้วมันมีความแบบสําหรับผมมันรู้สึกว่าตะโกนมากเลยนะแต่ว่าโลโก้มีโลโก้ใหม่ด้วยอะไรเงี้ยครับรู้สึกเอ็นจอยมากครับอย่างที่ของเราคือเป็นกระเป๋าของผู้ชายใช่ไหมใช่กระเป๋าใหม่ โชว์ได้นะคะโชว์กระเป๋าเป็นคอลเลคชันใหม่ครับผมก็เป็นคอลเลคชัน fall นะครับผมสองพันยี่สห้านะครับผมสำหรับผู้ชายเห็นไหมมันซึ่งเรารู้สึกว่ามันสไตล์เราเลยใช่ไหมคะโอ้ยจริงๆผมรู้สึกว่ามันมีความแบบว่ายูนิเซ็กต์แล้มีความแบบไม่แคชชั่วจนเกินไปเ่ยเรารู้สึกว่ามันมีกแอนแมทช์ได้หลายลุคด้วย ซึ่งมีเยอะมากไม่ว่าจะเป็นรองเท้าหรือว่าคาร์ทูเดอร์หรือว่ากระเป๋าแบบเป้ใหญ่มีเล็งๆในร้านไหมเล็งเล็งในร้านไหมจริงๆผมเห็นนาฬิกาผู้หญิงซึ่งผมว่าผู้ชายก็ใส่ได้เพราะมันมีความแบบสวยด้วยใช่เพราะเราก็สายแฟนอยู่แล้วใช่ไหมคะโอ้ยชอบไหมชอบแฟชั่นไหมอ่าฝากคอลเลคชั่นของลินครับผมครับผมก็ฝากคอลเลคชั่นของลินด้วยฮะเดี๋ยวนี้เขามีแบบลายของผู้ชายแล้วนะครับผมก็ฝากด้วยครับผมลินฟอร์2025นะครับ ุกแบบซีรีสครับครับเป็นไงฮะมันร้อนเห็นมีคนแซวว่าแบบห้องศิลปะคือยังไงเอ่ยร้อนชลันอาร์ตรูมครับผมก็ตามชื่อเลยก็เป็นห้องชลันที่มีความอาร์ตใช่ครับผมพึ่งพึ่งจริงจริงพึ่งอัดรีแอคไว้ตอนเช้านี้เองเออพึ่งดูแบบว่าตาเนื้อแบบเต็มเต็มใช่ว่าพึ่งมีเวลาดูก็หลบหลังโซฟาครับผมแล้วก็รอดูรีแอคเลย เราก็ไม่กล้าดูใช่ก็เขินเขินเเวลาดูแบบเขินมากยิ่งแบบเวลาดูกับแฟนคลับยิ่งเขินเลยใช่เพราะฉากนี้คือหลายๆคนบอกว่าห้องศิลปะไฟลุกเลยไฟไม่ลุกนะก็ยังปกติถ้าไฟลุกก็ไม่น่าอยู่ตรงนั้นกันได้แล้วอ๋อแสดงว่าเราก็ต้องวิ่งหนีมีมากกว่านี้จริงๆผมผมมีความรู้สึกว่าผมดูว่าจะตัดออกมาใช้เยอะจริงๆมันมีมากกว่านี้อาจจะมีเซอร์ไพรส์อะไรอนาคตหรือเปล่าหรือว่า EP 1ี1 4หรือเปล่า ที่ห้องชายคณินหรือเปล่าแต่นีจร,จริงจริงมันมีหลายซีนมาาเลยนะฮะทุกคนเราเรา, <c oughs> เราดูตอนเราดูตอนที่ตัดมาแล้วมันเขินแล้วเวลาเราดูตอนถ่ายจริงมันไม่เขินหรอพี่จีโอ้ยตอนตอนถ่ายจริงเขินไหมก็มีเขินบ้างแต่ตอนถ่ายจริงเราแบบต้องโฟกัสมากเราใช้เวลามากลูกทีมก็ช่วยกันเต็มที่หนุมก็เต็มที่ทีมก็เต็มที่เพราะว่าทุกอย่างมันใช้เวลาทานแบบ มาหลายมูปมากใช่แต่าไทำไมแบบว่าถ่าย4-5หชั่วโมงเหมือนมันเหลือแค่นี้อะไรเงี้ยให้เต็มมากกว่านี้เหรอคะอยากให้บอกออมออนแอมมากกว่านี้ก็ก็แล้วแต่พุ่มกับแต่ผมจริงจิงว่ามันเยอะแล้วฮะแค่ซีนี้แค่ซีนี้ถ่ายห้าชั่วโมงเลยเหรอคะใช่ใช่ใช่มันเยอะมากฮะใช้พลังงานมากแล้วก็คนมุมกล้องอะไรเงี้ยอะไร เป็นเ,นเนรื่องซีนที่หนักที่สุดตั้งแต่เล่นดูเดือดที่สุดเลยไหมถูกดูเดือดที่สุดในชีวิต oh. หนูก็น่าจะดูเดือดที่สุดในชีวิตครับผมเ oh. พราะว่าม,ม,มันมีประมาณ3มครั้งเนาะมันก็จะมีแต่ระดับความรู้สึกของตัวละครไป <Hey. S 2> ผมว่าจะเป็นเริ่ซีนแบบไหนแ,แต่จริง<ะ>ความอาร์ตนี่แบบว่าต้องยกหิวให้อะไแบบมุมกล้องหรือว่าสกอร์เพลงที่ทําให้เคิรมตอนแรกผมแบบยังไม่ได้แบบตั้งใจฟังสกอร์พอสกอร์มันแบบมีความแบบลุ้นลุ้นเสร็จ ระทึกแล้วก็ระทึก,ก,กเสร็จมีความเบามีความซอฟมีความแบบหนักเบาแบบไหลไปตามอารมณ์ไงครับผมพี่เแบบหลือจะพีกว่านี้อีกนะคะจะพีกว่านี้ไหม <c oughs> <ล> <c oughs> ต้อกคิเลเวลอ่าอืมคิดว่าพีกว่านี้ไหมสำหรับผมว่าพีกว่านี้ <c oughs> ใช่พีกว่านี้ในหลายเรื่องนะไม <c oughs> ่ใช่แบบความสัมพันธ์ของคณินกับชาลันอย่างเดียวครับผมนึกว่าฉากเริฟซีนจะพีกว่านี้มีพีกว่านี้อีก ต้องรอดูเราไม่สปอยไม่สปอยแล้วนรอเขาว่าไงรอเว่าไงที่ทีกับแฟนคลับเขินวันนี้ดูนั่งอัดเรียงเขินตัวบิดไปหลังโซฟากันใหญ่เลยก็ทั้งโงกหน้าแล้วก็แบบไม่อยากดูเลยแล้วก็นึกถึงฟิลตอนแบบว่าดูแลกับแฟนคลับเออเราเข้าใจแฟนในมุมของแฟนคลับแล้วใช่ไหมก็ตอนนั้นก็ตอนนั้นแบบเขาเรียกว่ามือไม้สั่นแล้วก็แบบเขินแล้วแบบ เหนื่อยอ่ะหายใจแบบติตตดขัดอ่ะเออ,เอ,อแล้วก็นึกถึงวันที่ไปดู React e P 7ครับผมออตอนนั้นแบบหนูไม่มีที่หลบเลยทำไงดีซายก็มีคนขวาก็มีคนทันหลังก็ยิ่งเห็นคนมองหน้าอะไรเงี้ยก็เออก็เข้าใจม,มีมีอ่ back ออานฟิทแบ็กมั้ยคะที่ดันแฟนแบบแท็บ์อะไร่าเงี้ยจริงๆผมรู้สึกว่ามันเป็นการแสดงความรักเนาะแล้วก็โปรดักชั่นเขาแบบจัดเต็มอยู่แล้วมันก็จะมีหลายมุมมองนะแต่เรารู้สึกว่าส่วนใหญ่เป็นฟิทแบ็กที่ดีมากเลยนะครับชมเรื่องภาพหรือว่า ความรู้สึกของตัวละครอะไรเงี้ยครับจริงๆก็เป็นซีนที่ยิ่งใหญ่ที่ใช้พลังงานเยอะมากเพราะว่ามันเรารู้สึกว่ามันมันผนวกกับทุกทีมจริงอะ่ะมันใช้แบบความรู้สึกมันใช้ความเชือ่อใจไม่ว่าตัวหนูเองเฮียตัวพี่ออฟเองหรือว่าตากล้องเองอะไรเงรี้ยเราต้องช่วยกันให้มันแบบว่าออกมาให้สวยงามคราฟงานมาแบบมากที่สุดเบนีบอกมันยิที่สุดแล้วมันข้ามเก็บโซนมากกว่านี้แล้วต่อไปมันจะทั้เลเวลไปถึงเรื่องอื่นๆที่จะรับ หมายถึงเรื่องช่างเลิกซีนจริงๆ,รงๆเรารู้สึกว่าก็ไม่เคยเล่นกับใครขนาดนี้อะไรเงี้ยคิดว่ามันก็ไม่น่าจะมีใครมาเล่นขนาดนี้หรือว่าเชื่อใจกันมากขนาดนี้แล้วจริงเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันต้องเชื่อใจกันมากเลยนะที่แบบว่าแบบจริงๆถ่ายจริงมันเยอะกว่นานั้นมากอะ่ะ <laughs> มันเยอะกว่นานั้นมากแต่แบบ ก็ปล่อยไปตามอารมณ์แล้วแบบตัดเขาตัดใช้อะไรเงี้ยครับผมมีพูดคุยกับน้องก่อนถ่ายไหมคะว่าเดียจะเอาจะเล่นยังไงจริงๆริงเขาก็มีกำกับบ้างแล้วก็ปล่อยไปตามฟีลบ้างอารมณ์บ้างอะไรเงี้ยครับผมบางทีแบบมันนานไปช็อตคู่กับก็อาจจะแบบว่าพูดมาอะไรเงี้ยฮะเออการทำงานด้วยกันมันทำให้รู้ใจกันแล้วด้วยหรือเปล่าเวลาเล่นด้วยด้วยมากๆครับผมตั้งแต่ตั้งแต่นิ่งเฮียนะครับผมเรารู้สึกว่ามันมันสำคัญมากเลยนะเรามันมันเป็นความเชื่อใจหลายอย่าง อยู่กันมาแบบนานแล้วเราเชื่อใจแล้วเราสบายใจเล่นด้วยตอนนี้แอบหวั่นไหมครับว่าจะอยากเห็นที่มันใส่ระดับมากกว่านี้ไปเรื่อยๆทุกคนมันมีหลายเรื่องนะจริงวเออตอนนี้ก็อีพีสิบมันก็แบบว่าเริ่มละมีหลายความรู้สึกแต่และตัวละครเริ่มแบบว่าเผยแล้วว่าเอาเป็นคนยังไงเจอศักอะไรมันเริ่มมีการเมืองเข้ามามันเริ่มมีความรู้สึกความสัมพันธ์เข้ามาความรักแบบไหนรูปแบบไหนความห่วงแบบไหนอะไรเงี้ยเรื่องแบบชนชั้น หรือว่าความรักต่างเพศอะไรก็มีมีหมดนะครับหลังๆก็น่าจะมันมากกว่านี้แบบเราโอเคใช่ไหมกับคนท่เปเร่พดีดีมากจริงๆผมออรู้สึออกยินดีแฟนเยอะขึ้นมากเลยครับแบบว่าเสพในซีรีส์เรารู้สึกว่าอย่างที่บอกอยากให้เป็นเรื่องที่เป็นซอฟท์แวร์ของไทยด้วยแล้วก็ยอบก็ลงทุนแบบโหเพิ่งคุยกันวันก่อนน่าจะเกินร้อยล้านไปร้อยยี่สิบอเงี้ยนี่บอกจริงเหรอพี่อะไรเงี้ยรวมๆแบบว่าเป็นเสจทุกอย่างแล้วคิดในใจกำไรจากไหนใจใหญ่ใจถึงอะไร จะเสียะนะเสียชื่อไม่ว่าชนะไม่ได้เลยต้องไปถามพี่ออฟแต่เราก็ถือว่าคุ้มค่าสมัยนี่กับการที่แบบว่าเขาลงทุนขนาดนี้เพื่อแบบคุณภาพที่มันออกมาโหจริงๆสมมติถ้าปกติที่เคยเห็นลงทุนหนักขนาดนี้ก็คือไม่ใช่แค่แค่บริษัทเดียวอ่ะมันจะมีพาร์ทเนอร์หรืออะไรมาคอลแลบด้วยหรืออะไรแบบว่าให้ทุนมาอะไรแต่นี้เป็นทุนของพี่ออฟเองก็เจ๋งเงฟอร์มทีมขึ้นมาแล้วก็โห ขาเรียกว่าอะไรอ่ะทุกคนตั้งใจมากเหมือนเป็นพริญญาเอกของตัวเองแต่ละทีมงานอะไรเงี้ยอ่ฝากติดตาม e ีที่เหลือนะค,ะครับผมก็ฝากติดตามคางฟาเคนเทอร์เดอะเอ็กซ์พเรนนะครับผม EP ที่เหลือด้วยเหลือ4ี EP สุดท้ายแล้วนะครับผมมาดูกันว่าจะมีเรื่องราวอะไรให้ตื่นเต้นหรือว่าหักมุมแบบไหนตอนจบอาจจะไม่ใช่อย่างที่ทุกคนคิดหรือเปล่าไม่จบในนิยายหรือเปล่าหรือว่าจะมีอะไรที่รู้สึกว่าพลิกล้อหรือเปล่าก็เดี๋ยวติดตามกันนะครับผมฝากได้ ทีนแล้วก็ฝันทางช่องวันครับผมทางช่องวันนะครับสามสเอ็ดนะครับผมเวลาสามทุ่มครึ่งแล้วก็อันคาร์ที่ไอซีนะครับผมเวลาสี่ทุ่มครึ่งครับผมแล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนอีกครั้งที่แบบช่วยปั่นเทนให้ทุกวีคถึงล้านอะไรอย่างเงี้ยก็ดูตามที่แบบทุกอย่างอะไรรู้ว่าทุกคนเหนื่อยแล้วก็แบบว่าปั่นเทนอะไรเงี้ยแล้วก็แบบทุกคนเป็นกลุ่มก้อนที่น่ารักมากที่ให้พลังงานหาให้แบบว่าซีนีแบบมีชื่อเสียงมากขึ้นหรือว่าซีรีส์เรื่องนี้มีคนเห็นมากขึ้นก็ขอบคุณแฟนๆทุกกคคนมมารับผ ดาวต์ลวเพลงนเลโอ้ยเพราะมากเป็นแบบไม่ไม่ได้ซิงเกิลใหม่เป็น o s t ของฉลันใช่ครับชื่อเพลงว่าเอาไหนนะครับผมก็ได้พี่แอมมาแต่งก็ฟังรอบแรกรู้สึกเพาะมากเลยครเพราะว่าเราเป็นคนชอบฟังดนตรีลอยๆแบบสบายๆใช่ตอนอ่านแล้วแบบคำว่า พีเอมเขารู้แหละเขารู้คอยว่าต้องแบบว่าเอาใช้ในซีนไหนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบว่าเออให้นึกถึงซีนนั้นเวลาร้องไปด้วยเออเราก็นึกถึงซีนนั้นแล้วก็ร้องไปด้วยตามฟิลแล้วก็ลอยไปกับแสงสีเสียงดาวหรือว่าความรู้สึกของตัวเองในซีนนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็ไปเข้ากับตัวเพลงไปด้วยอะไรเงี้ยก็ปล่อยออกไปแล้วไปใส่ mv เลยเนาะทุกคนบอกชอบเพราะว่าเนื้อเสียงเข้ากับผมหลายคนบอกอะไรเงี้ยเก็ไปตามฟังกันได้เนอกใช่ฮันน็ก็จะมี mv มาให้ดู ง่ายๆครับขอขออก็ฝากติดตามด้วยโอเคค่ะค่ะคือะ